รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
กดไลค์ กดติดตาม ไม่งั้นโดนแองจังทะลวง แองจัง
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพแพ็คสิบแปดบาทเติมโคตรคุ้มได้เงินมูลค่ายี่สิบห้าบาทพร้อมแบงค์เขียวหนึ่งแบงค์ยกตัวอย่างเติมแพ็ค วี ไอ พี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเราจะจ่ายขั้นเทพแค่หนึ่งร้อยเจ็ดบาทเท่านั้นจัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่องสายฟรีวันที่สี่สิบห้าต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยสิ้นสุดการรอคอยครับเพราะในเมื่อตั๋วแดงมีตัวที่เราต้องการเพิ่ม rate มาแล้วครับน้องชายนั่นก็คือบ่อล่อร่างแรกมาเพิ่ม rate ในตู้ตั๋วแดงครับแล้วก็เราพร้อมแล้วที่จะสุ่มมันแล้วก็ทำมันขึ้น SSR บวกยาวๆอย่าลูกบวกจะทำให้ราชาทะเลอีกาสนายของราชากีพวกนี้เก่งขึ้นแน่นอนครับแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันตั๋วแดงเรามีหนึ่งร้อยสี่สิบใบน้องคอมเมนต์หน่อยคิดว่าจะได้ไหมวะคือเอาจริงนะใจมันออกแนวตุ้มๆต่อมๆว่าเราจะได้ไหมเนี่ยคือมันจะการันตีตัวที่สามใช่ไหมของ SSR ว่าจะได้ตัวเพิ่ม rate แน่นอนก็คือจะได้บ่อล่อแต่ขอไม่ไม่ถึงตัวที่สามได้ไหมเพราะตั๋วแดงหนึ่งร้อยสี่สิบใบเนี่ยมันไม่น่าจะถึงได้สาม SSR ว่ะขอแบบตัวเดียวเปิดมาสีทองอลางชางแล้วได้เลยก็แล้วกันครับแล้วก็เราจะถึงขึ้น SSR บวกในวันนี้เลยส่วนสำหรับทรัพยากรเรารีรอเรียบร้อยแล้วฟินิกแมนรีทิ้งไปแล้วนะครับ จากเดิมที่ใช้ฟินิกแมนเนี่ยรีแล้วก็เตรียมเพื่อที่จะอัพบ่อล่อไปแล้วมาวันที่สี่สิบห้าของเซิร์ฟเวอร์หกสามสี่ครับมาอัปเดตกันก่อนเราอยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบของเซิร์ฟเวอร์พลังอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยสิบ นะครับอันดับถือว่าดีมากๆสำหรับสายฟรีเติมศูนย์ไม่เติมเงินแม้แต่บาทเดียวนี่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราได้บ่อร่อ SSR บวกอีกเนี่ยพลังโดดกว่านี้อีกเพราะว่าเวลาใส่ลูกแก้วแต่ละอันพลังมันจะยิ่งพุ่งกระจุยกระจายครับหวังเลขสองหลักอ่าหวังเลขสองหลักแล้วก็ที่พลังขึ้นแบบนี้เพราะว่าเลเวลเจ็ดสิบห้าครับกลยุทธ์มันมานี่เอ่อกลยุทธ์เนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำคลิปสอนอีกทีแล้วกันหลักๆเลยคือให้เราใส่ให้มันเรียงมันแบบเนี้ยให้ให้มันตรงสายอ่ะสมมุติว่าฮีโร่ใช่ไหมก็ต้องใส่ฮีโร่ไปหมดทุกอันประมาณแบบนี้นะครับปีศาจก็ใส่ให้ปีศาจให้ได้มากที่สุดมันจะมีขึ้นตรงนี้นะครับถ้าใส่กลยุทธ์ปีศาจสีม่วงหกอันก็จะได้ เอช พี กับป้องกันซึ่งมันจะเพิ่มพลังให้มันเยอะมากยิ่งขึ้นและถ้ามันเป็นนี้ล่ะเป็นเอ่อหกอันสีทองหกอันเนี่ยก็จะยิ่งสูงกว่าเดิมอีกจะได้แบบของขั้นก่อนหน้านี้ด้วยเพราะงั้นเนี่ยใส่ให้ตรงสายแค่นั้นเองแรกๆเนี่ยจำหลักแค่นี้แต่เดี๋ยวจะทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งว่าเอาอะไรยังไงดีเอ่อมันจะมีการไล่โจมตีอยู่ในนี้ด้วย อันไหน อันนี้ใช่ไหมไล่โจมตีก็น่าจะใส่ให้กับฝั่งปีศาจเพราะว่าเราต้องการให้ราชาทะเลอีกาสนายออกโจมตีแบบรัวๆยันลูกบวชนะครับอ่ะประมาณนี้เลเวลของเราตอนนี้เลเวลเจ็ดสิบหกมัดๆเออ warp ไปสองวันเพราะว่าพี่ติดภารกิจด่วนนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปสองวันก็จากเจ็ดสิบห้าข้ามมาเจ็ดสิบหกแล้วก็เล่นเรื่อยๆแล้วกันนะครับในส่วนของหมุนวงล้อเอาเพชรเจ็ดครั้งนะวันนี้หมุนไปศูนย์ครั้งอามาเรียมันหมุนมั้งบอกว่าหรือว่ามันหมุนก่อนนอนว่าอามาเรียช่วยมาชี้แจ้งแถลงไขสิไม่รู้ว่าหมุนเวลาไหนบ้างในส่วนของตัวดำไปเรียบร้อยเปิดได้กี่ใบวะตัวดำรอบนี้กับครั้งก่อนรวมแล้วเก็บทั้งหมดโอ้โหสามสิบเก้าใบ นี่คือล้างไม่ดีฮะล้างไม่ดีมากๆเลยอย่างที่บอกว่าสายฟรีควรจะเก็บตัวดำให้ได้มากที่สุดไอ้พวกเลเวลพวกพลังอะไรเอาไว้ก่อนเพราะอย่างเงี้ยพี่ว่ามันช้าแล้ว มันจะซวยเอาเพราะว่าคนอื่นมันจะได้ตัว ยู อาร์ ก่อนหน้าเราเพราะว่าเราเก็บตัวดำไม่ครบเดี๋ยวตัวดำมาอีกทีก็รอบตอนสิ้นเดือนนะเมษายนสามสิบวันใช่ไหมวันที่สามสิบจะมีตัวดำรอบของฟูบุกี้มาอย่าลืมเก็บกันด้วยนะครับสายฟรีเก็บให้หมดเลยก็พร้อมแล้วไหม พร้อมที่จะเฉิดฉายไหมขอเถอะบ่อล่อมาแบบไวๆได้ไหมเพิ่ม rate บ่อล่อแล้วก็ตัวอื่นนี่คือไม่อยากได้อะไรเลยอะเอาบ่อล่อตัวเดียวครับมาลุ้นกันมีตัวแดงที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดเจ็ดวันแรกอะหลังจากเจ็ดวันแรกมาไม่ได้เปิดเลยเป็นเดือนแล้วนะมาดองไว้เป็นเดือนครับได้ตัวแดงหนึ่งร้อยสี่สิบใบขอเปิดวันนี้ใส่ตะมะเห็นกว่าบาทดังนั้นก็ขอชาร์จพลังและขอกระโดดไปมีกระตุกจิตกระชากใจสีทองเลยไหมถ้าเราได้สีทองเนี่ยเราเราหยุดสุ่มเลยนะเพราะว่าถือว่าเราจะได้เก็บตัวแดงไว้สุ่มอันอื่นนะ สุ่มตัวอื่นที่จะมาเพิ่ม rate เหมือนเดือนหน้าจะเป็นวัคซีนแมนร่างสองไหมเอ้ยไม่ใช่ดิ มิถุนาเดือนมิถุนาจะมีวัคซีนแมนร่างสองนะครับเดือนหน้าไม่ค่อยมีอะไรเมื่อวานนี้ไอ้ ไอ้นั่นไอ้รีอะไรบิดนะ มันส่งแชทมาให้พี่บอกว่าไปเซิร์ฟเวอร์จีนมาแล้วก็เก็บมานะครับรีบิด มาจะได้ไหมเนี่ยขอไหมได้ไหมเนี่ย SSR ได้เถอะขอร้องสีทองอลังชางออกมาบ้างไหม นี่เปิดไปสี่สิบใบแล้วยังไม่ออกเลยครับ อย่างกับผิดตู้ไม่ออกเลยสักอย่างหนึ่งคือมันต้องเป็นตัว SSR ตัวที่สามอ่ะมันจะถึงการันตีเป็นเป็นตัวบ่อล่ออ่ะอืมแต่เราขอตัวเดียวได้เลยได้ป่ะสีทองออกมาเถอะไม่มาว่ะใบที่หกสิบครับของตัวแดงมามามาถ้าเกิดได้มาเนี่ยจะทำให้มีตัวกิกี้คอยรับ damage ให้ราชาเทเราแข็งโหดตึงอันตรายมากกว่าเดิมสีทองอลังชางออกมาม่วงมาอีกแล้วทองมาไหมไม่มา เฮ้ยเกิน ใบที่เจ็ดสิบมา เจ็ดสิบใบเลยเฮ้ยน้องครึ่งทางแล้ว เฮ้ยใจคอจะให้เกลือขนาดไหนวะ จี เอ็ม อย่าบอกนะมาเถอะบ่อล่อออกจากคุกเพื่อโอ้โหกูจะหลุดกูจะรั่ว ภูริตัวที่สามของเซอร์เวอร์ โอ้ยกูจะรั่วมึงหลุด rate มาไกลแล้ว เขาเพิ่ม rate บ่อล่อมาทำเพื่อเนี่ยโอ้โห เนี่ยบอกแล้วใครชอบภูริมันจะมาบ่อยๆกูกูมั่นนะว่ะขออาวุธสามดาวเลยได้ไหม ไม่ไหวแล้ว อาวุธสามดาวเข้าที่หัว เข้าที่หน้า จี เอ็ม ยูน้อง โอ้จะหลุดเกินไปเอามาเยอะเกินสามตัวแล้วอะรู้ว่าปลด figure แต่ขอเอาตัวมาเฉิดฉายก่อนได้ไหม สีทองเถอะเอ้ยออกมาแล้วออกปอล่อข้าคือผู้นำแห่งกลุ่มโจรสลัดสสารมืดราชาทั้งบูมาแล้วบ่อล่อน้องโอ้ใจแบบ เมื่อกี้ใจแบบ เต้นแบบตึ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 บเลยแบบภูริมารู้สึกว่า SSR อีกตัวมันจะมาเมื่อไหร่แต่โลต่อกันเลยครับสิ้นสุดการรอคอยบ่อล่อมาทันทีเพียงแค่แปดสิบใบเท่านั้นอ่าเรายังเหลือตัวแดงเก็บไว้หกสิบนะก็เก็บไว้สุ่มตัวต่อไปโอ้โหได้จนได้ บอร่อร่างสุดยอดแห่งวิวัฒนาการกำลังจะมาถึงอ่ะเดี๋ยวมันมี quest ไม่ใช่เหรอ มี quest ไหม เผื่อเราได้ของได้อะไรบ้างเนี่ยได้การ์ดอัพดาวได้ตั๋วแดงเพิ่มเติมโอเค ลุ้นแค่การ์ดอัพดาวอย่างเดียวอันอื่นไม่ค่อยหวังอะไรเท่าไหร่นะครับเอาเอาไว้อัพตัวมา บ่อล่อยืนไหนเดี๋ยวดูดิว่าพลังเราจะดีดไปเท่าไหร่ครับอันดับเราตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะ ลองลองอัดสุดที่บ่อล่อเอาอยู่ไหนแล้วเนี่ย ภารกิจ ไม่ใช่หน้านี้เนี่ยไม่ได้เข้าเกมนานอยู่หน้าสมุดภาพแล้วไปที่ SSR บวกนี่ตัวนี้น้องชายมาแล้วพร้อมที่จะเฉิดฉายเรามีกี่อันมีหินสามอัน เว้ยอัตคัดจริงเรามีกล่องหินฟรีอยู่ครับอันนี้อย่าเปิดผิดนะ เลือกเอาหินปีศาจโอเค เอ่อเปิดผิดเป็นเป็นหินฮีโร่นี่คือชีวิตเปลี่ยนนะกลายเป็นกระสอบทรายเหมือนเดิม มา ภาษาล่างปลุกเตือนใส่หินไปก่อนหนึ่งอันเพิ่มมาเท่าไหร่ สี่พัน ก็ยังโอเค ยังเยอะอยู่อีกหน่อยอีก สี่พันหก ใส่ไปเรื่อย สี่ สี่สิบหก หมื่นหก อย่างเงี้ย จะบ้า ใส่สี่อันเพิ่มหมื่นหกมาแล้วนาทีแห่งประวัติศาสตร์ปลุกตื่นเซเลอร์มูนดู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 น้องชายโอ้โหปืนใหญ่ระเบิดกลุ่มดาวเข้าที่หัวเข้าที่หน้าน้องโคตรแข็งโคตรเท่เดี๋ยวแคปจอทำไอ้นี่ก่อนเอาไว้เอาไว้ไปทำหน้าปก โคตรแข็งโคตรเท่โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย <laughs> ได้มาแล้วครับงานนี่แหละบอกเลยว่าวันนี้ต้องมีคนเจ็บตัวนะฮะไปสู่ โอเคแล้วก็ต้องอัดมันด้วยเนี่ย ต้องอัพใส่ทีมก่อนใส่แทนใครอ่ะ หน้ากากหวานใส่แทนทัศความจริงน่าจะรีทัศนะอืมเพราะทัศไม่ได้เล่นอยู่แล้ว บอรอสยืนตรงนี้กำลังดีปืนใหญ่ระเบิดใส่เข้าที่หัวเข้าที่หน้าแล้วก็อัพเลยครับเราเตรียมทรัพยากรไว้อัพอยู่แล้ว รีฟินิกรอดูซิว่าจะได้พลังสูงสุดเท่าไหร่อันดับจากหนึ่งร้อยสามสิบจะเด้งไปขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็กลับมาทำคลิปถี่ขึ้นนะสองวันที่หายไปเนี่ยมีภารกิจนะครับเพราะว่าไปเป็นวิทยากรมีอบรมเด็กเยาวชนที่เขามาเป็นดีเจเราก็เลยต้องไปเป็นวิทยากรแล้วก็เหนื่อยอะเสร็จห้าโมงเย็นทุกวันน่ะก็เลยไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ไลฟ์สดนะครับวันนี้นอกจากทำคลิปเนี่ยเดี๋ยวตอนหกโมงเย็น น่าจะหลังอัพคลิปเสร็จอะก็จะขึ้นไลฟ์ทันทีเลยแล้วมาโชว์ความโหดของบ่อร่อด้วยว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะครับหลักๆเนี่ย damage มันสู้ราชาทะเล ยู อาร์ ไม่ได้หรอกแต่ที่เราอยากได้นะเพราะว่ามันจะมีตัวกีกี้ที่จะคอยลด damage ให้นะครับจะทำให้ราชาทะเลแล้วก็ทีมของเราเนี่ยอึดมากยิ่งขึ้นแล้วก็มี damage จากการระเบิดของกีกี้มาดูกันถึงความต่างว่าจะไหวไหมตอนนี้ไอ้พวกที่ใช้คอจักรพรรดิเด็กก็ยังไม่มีตัว damage นะก็เป็นกระสอบทรายสำหรับเราไปก่อนนะวันนี้โดนเลยปืนใหญ่ระเบิดกลุ่มดาวเข้าที่หัวเข้าที่หน้ายู่น้องชายอัพได้ถึงขั้นไหนวะเนี่ยน่าจะได้ถึงสีทองเลยที่เราเตรียมไว้อ่าโค้กหมดไปละ ใส่โค้กกระป๋องหมดเอาเป็นโค้กขวดใส่ไปต่อ เลเวลหกสิบไปสบาย มันเท่นะโบลอสเนี่ยโดยเฉพาะร่างเนี้ย เอส เอส อาร์ พี่ว่าเท่กว่าร่างสุดยอดอีกใครเห็นด้วยกดคอมเมนต์เห็นด้วยเข้ามานะพี่ว่าร่างนี้เท่และถ้าเกิดว่าเราได้เนี่ยตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ๆอ่ะมันเป็นตัวที่แบบโอ้น่าจะอัดมันอ่ะยิงมันเลยทีเดียวเชียวอ่ะสุดแค่นี้ได้เลเวลหกสิบสี่ไปอัดอันนี้ต่อ เล่นยาวๆต้องอัดแบบนี้ครับ ถ้าตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดอ่ะน้องลองคิดภาพดิว่ายิงทีหน้าไหม ยิงทีหน้ายู่เออตอนนี้มันมันช้ามันช้าไปละ damage มันไม่ได้แรงพอที่จะทะลุโล่จักรพรรดิเด็กครับแต่แต่ว่าเราอาศัยตัวกิกกี้แค่นั้นเอง อัพได้ถึงขั้นไหนนี่เอาให้สุด มันได้พลังน้อยนะอันเนี้ยอืม มันได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่อยากรู้ว่าอันดับจากหนึ่งร้อยสามสิบมันจะขึ้นไปอันดับไหนถ้าเกิดว่าเราใส่สุดนะครับ โอเค ถึงขั้นห้าอัดต่อ ตัวละครตัวต่อไปที่หวังอยู่ตัว ยู อาร์ เนี่ยหวังเป็นอัศวินขับรถ ยู อาร์ ก็อีกประมาณ สองสาม เดือนถึงจะมาตอนนี้ก็เก็บตัวดำตัวดำมันพอเก็บอยู่แล้วแต่เสียดายที่ตัวดำไอ้รอบที่ผ่านมาพี่เก็บไม่ได้เยอะนะเก็บเก็บไม่หมดเอางี้ดีกว่าเหลืออีกประมาณสิบใบที่เก็บไม่ทันนะครับ รอบนี้แก้ตัวเดี๋ยวตัวดำที่จะมาตอนสิ้นเดือนนี้สามสิบเมษายนน่ะจะเก็บไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับอ่ะสุดแค่ขั้นนี้ได้ limit แค่เลเวลเก้า ของสวมใส่มีเปล่าไม่รู้แต่สิ่งที่มันให้มาคือดาวให้มาสองดาวแต่แรกแล้วต้องไปหาเศษลง โอเคอ่าถึงจะอัพไอ้นี่ได้ต้องไปหาเศษลงอีกพลังน่าจะไปได้ไปไกลกว่านี้ครับ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยของอัพของอัพไม่อยากจะอัพว่ะ โอ้ของอัพขอเก็บไว้ก่อนมีน้อย เออเราไม่เน้น damage กับตัวมันอยู่แล้วเอาไว้ยืนนะครับใส่ของก็เน้นไปโจมตีอย่างเดียวเลยโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์โอเคโจมตีผลต้านทานนะได้ ของทองโอเคมีของทองบ้างมีอะไรอีกโจมตีอัตราลด damage ประมาณนี้การ์ด buff ใส่เป็นโจมตี โอ้โหของมันก็เต็มว่ะของการ์ด buff ไม่ค่อยดีเลยอ่ะการ์ด buff เนี่ยต้องหาพวกของสีม่วงมาใส่นะนี่ยังใส่ของสีฟ้าสีเขียวอยู่เลยอ่ะเนี่ยราชาทะเลของเราก็ยังฟ้ากับเขียวอยู่เลยครับต้องไปหาเพิ่มแต่ของอันนี้ดีละ ราชาทะเลนี่โอเคละของโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์อาจจะต้องเปลี่ยนอันเนี้ยโจมตีที่มันข้างล่างไม่เป็นเปอร์เซ็นต์น่ะเดี๋ยวค่อยหาไปเรื่อยครับเดี๋ยวไปดูความแรงดีกว่า ดูซิว่าอันดับเราเท่าไหร่ละอันดับร้อยสามสิบไม่เคลื่อนเลยกูจะบ้า เฮ้ยไออันดับร้อยยี่สิบเก้ามันเป็นใครวะ เดี๋ยวกูรู้นะอันดับร้อยยี่สิบเก้ามึงใครวะ ตีแน่เราจะตบอันดับร้อยยี่สิบเก้าให้คว่ำเลยพลังเยอะนักเหรอฮะ อยากโดนอาวุธสามดาวราชากี้เหรออันดับร้อยยี่สิบเก้าเป็นใครอืมอยากเจอน้องโอคาตะคะ ผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงโอ้โหตัวแม่งโหดจัด <laughs> ราชาทะเลโกงแค่เสื้อจักรพรรดิเด็กละไว้ในฐานที่เข้าใจเนอะเฮ้ยอีกนิดเดียวแซงเนี่ย อีกห้าพันแซงเขาไม่ได้เงี้ยวันเนี้ย โอ้โหอันดับไม่ขึ้นโอ้โหและแต่ละคนไม่ตัวมันมันสายเติมทั้งนั้นเลยอ่ะอ่ะแล้วลองดูทีมนี้ไหมว่าจะสู้เขาไหวไหมเอ่อชวนเยพวกโกเกอะไรเนี่ยอยู่กิวอัศวินด้วยขอลองเจอหน่อยสิว่าจะเป็นอย่างไรครับมาและการต่อสู้โหดร้ายเราเจอกับอันดับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดของซาบะเฮ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดดิมาแล้วก็หน้ากากหวานของเราได้เปิดก่อนหรือเปล่าครับหน้ากากหวานบอกห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอขอตบหน่อยก็แล้วกันน้องตบไปเลยตบตบสองเป้าหมายแล้วก็ได้ตีไหมอีกาสนายเราอะสะสมพลังจู่โจมเข้าที่หัวนะครับกระชอกโอ้โห ตายไปสามตัวแล้วก็ปืนใหญ่ระเบิดตูดครับตายปืนใหญ่ระเบิดตูดไม่ทะลุโล่ดิน้อง ไก่แจ้แล้วก็ฝังสี่เงาฝังไปที่ราชาทะเลลึกยังมีโล่ของจักรพรรดิเด็กสุดหนาครับและจักรพรรดิเด็กก็โฮโลสแกมสไตล์ใส่อินุแมนใส่เราสองล้าน damage มีมีแน่นอยู่มีกีกี้กีกี้ยังไม่ตายครับกีกี้ยังรอดอยู่แล้วเขาได้ไล่โจมตีของราชาทะเลลึก SSR บวกกีกี้ยังช่วยรับ damage ไว้ได้แล้วปืนใหญ่จู่โจมอีกาสนายกีกี้รับ damage ไว้กีกี้ระเบิดตายไปแล้วครับ <laughs> อยู่ turn เดียวเอง <laughs> กีกี้มึงอยู่น้อยมาก แต่ว่า damage ฝ่ายโอ้โหนี่กีกี้ช่วยแล้วใช่ไหมเนี่ยแล้วก็โดนอีกาซันไนกูจะบ้า นี่บ่อล่อฉันเอ้ย พิษแล่นเข้าสู่หัวใจนี่ตัว SSR บวกมันแรงจังวะ โอ้โห โดนพิษกัดกร่อนตายยับ ไม่เหลือซากแล้วก็โดนยิงขึ้นฟ้ามา ห้าแสนห้าหมื่น damage ครับแล้วก็มาและเข้าสู่ turn ที่สองขอโล่แบบทะลุทะลวงหน่อยไหมขอแบบ critical น้องได้ไหมคริโล่แตกหน่อยก็แล้วกันฮะ เอาหรือฮะน้องชายหืมอยากเจอกับราชากี้ผู้นี้อย่างนั้นเหรอ มีจักรพรรดิเด็กงั้นเหรอฮะโฮโลแกรมสไตล์แล้วยังไงในเมื่อฉันมีราชาทะเลอีกาสนายและแกจะไปออก ulti ให้มันเปลืองลูกไฟทำไมวะเนี่ยฮะมีหน้าที่ยืนเฉยๆยืนเฉยๆและไม่ต้องฮิวโอ้โหนี่แย่งลูกไฟหมดเลยอะไม่ต้องแย่งลูกไฟให้ราชาทะเลได้เฉิดฉายโลกระพริบตรงหนุ่งตรงดุ่งแบบนี้ก็โดนอีกาสนายต่อยน้ำกระชอกบอมน้อง อูไก่ป่าเมซอน <laughs> สะใจว่าน้อง คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพแพ็คสิบแปดบาทเติมโคตรคุ้มได้เงินมูลค่ายี่สิบห้าบาทพร้อมแบงค์เขียวหนึ่งแบงค์ยกตัวอย่างเติมแพ็ค วี ไอ พี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเราจะจ่ายขั้นเทพแค่หนึ่งร้อยเจ็ดบาทเท่านั้นจัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง เข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันวันนี้เป็นวันที่สี่สิบห้าก็เลยหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปวันที่สี่สิบสองครับที่เราบิดไปสองวันนะคนดู สี่พันเก้าร้อย โอเคขอเลขสวยๆขึ้นไป ห้าพัน ได้ไหมมีหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดไลค์ไลค์เองก็ได้วะแม่งดูไม่กดไลค์ก็เลยส่วนคนคอมเมนต์มีหนึ่งร้อยแปดคนครับวันนี้เข้ามาพูดคุยกันครับคลิปที่แล้วพี่มีแจกโค้ดด้วยนะถ้าใครมีโค้ดที่มากกว่านี้ก็สามารถพิมพ์บอกต่อกันได้ครับไม่เป็นไรเพราะผมก็เก็บตั๋วดำไม่ทันแม่งพี่ไม่ทัน แม่งมันควรจะได้เยอะกว่านี้นึกออกป่ะน้องลองลองคิดภาพดูถ้าอัศวินขับรถมาแล้วเรามีตั๋วดำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าใบ แม่งหยองป่ะถ้าเปิดไม่ได้นี่คือจบเลยนะสายฟรีอ่ะเพราะงั้นเนี่ยตั๋วดำทุกใบมีความหมายหมดครับสิบใบทันราชาทะเลไหมครับเดี๋ยวนะกูขอก่อน ราชาทะเล ทันไหมหืมทันทันน้องเดี๋ยวมันวนกลับมาแต่ก่อนเคยบอกไลฟ์ทุก สิบแปดจุดสามศูนย์ เย็นไปอ่ะขอไปประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงแล้วกันพี่รอไม่ไหวอ่ะคือยิ่งไลฟ์เย็นกว่าเย็นไปเนี่ยยิ่งเลิกช้ายิ่งง่วงอย่าบิดนะครับ เอฟ ซี ตลอดการอยู่ยาวๆน้องลบเพื่อนทำไมไม่ออนก็ลบสิเฮ้ย กิกกี้บิดเลยมาเซิร์ฟใหม่กับผม ไม่ไปเพราะตอนนี้มีบ่อล่อหกศูนย์สามตลอดไปจะ ห้าสิบ เอ็ม แล้วหรือพี่ตามไปนายชาย rate up ราชามาวันไหนนะครับ rate up ราชาเนี่ยเหมือนจะมีในช่วงเดือนพฤษภาคมเดือนหน้าเนี้ยมี rate up ราชาพี่ว่าน่าจะอยู่ประมาณวันที่ยี่สิบหน่อยๆเดี๋ยวรอดูอีกทีนะ แฟด ยู อาร์ จะวนกลับมาเข้าตู้อีกไหมครับมีสิทธิ์จงเรียกผมว่า The God เพราะว่าผมสามารถกำราบราชากิกี้ได้เพราะผมดวงดีกว่าจริงเหรอฮะตอนนี้พี่มีบ่อล่อ SSR บวกแล้วเนาะ อาวุธขวดน้ำสามม่วงดาวโหดไหมลองเข้าที่หัวเข้าที่หน้าแกดูดิ ผมแอดมินมือซ้ายพี่กี้ครับโอ้โหโคตรขิงโคตรอวด ไม่ทันจักรพรรดิเด็กเก็บตัวดำไว้สุ่มราชาทะเลลึก ยู อาร์ ดีไหมก็ได้เหมือนกันสำหรับคนชอบนะฮะ หกสี่ศูนย์สุ่มได้หินราชาราคากี่บาทครับพี่ถ้าตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดใช่ไหมเป็นพันเป็นพันหวัดดีครับท่านกี้พี่จะเล่นเรื่อยๆใช่ไหมครับเซิร์ฟนี้อยู่ยาวครับไพศาลพี่เอาตัว ยู อาร์ ตัวอะไรต่อไปครับอ่าไหนดูคอมเมนต์ตอบอะไรวะผมว่าบิดแน่เพชรไม่เหลือแล้วกูเล่นต่อนะเอาอัศวินขับรถ การ์ดคืนค่าหาจากไหนได้ครับ ก็จะมีกิจกรรมตั๋วม่วงมา เดี๋ยวจะมีการ์ดคืนค่านะครับ สักใบหนึ่งเอ้ยเอารูปใครขึ้นน่ะ เอาเอา ไอ ดี แม่มาเล่นเหรอ YouTube อะ ผมเซิร์ฟเวอร์หกร้อยสี่สิบเอาเพชรไปสุ่มเอาบอม หรือว่าซื้อตั๋วดำแล้วตัวอะไรจะมาครับ อ่าถ้าแนะนำนะ เล่นยาวๆอ่ะ ยังไงก็ต้องตั๋วดำ แข็งโหดตึงอันตราย ราชาเกกี้อีกาสนายแม่ชื่อมันช่างเท่จริงๆเลย ขอให้ทันดำนะครับ ไม่ทันนะดิ แข็งใหญ่ยาวอันตรายมังกี้ออโตพุทแกไม่มา donate เลยนะ ไลฟ์สดตอนเย็นไม่มาเลยนะ เล่นหนึ่งอาทิตย์พลังหนึ่งแสนพลังขึ้นไหวป่ะครับ ช้า มีตั๋วดำสี่สิบสองใบ ทัน ยู อาร์ ตัวไหนครับ ทันราชาทะเล ยูเทิร์น ลงคลิปตอนไหน อ่ะ ลงแล้ว เดี๋ยวประมาณห้าโมงครึ่งก็น่าจะได้ลงแล้วพิกก๊อต ยู อาร์ กำลังจะมา ตกลงเป็นพิกก๊อตหรือว่าหวานเนี่ย ราชากิกี้หรือราชาไก่แจ้ อยากโดนอาวุธสามดาวจัดให้นี่ ผมซื้อครบวันแรกนะ รวยเพชรจัด มีลูกแก้ว SSR บวกอะตอมิกคิดสั้นเอาดีไหมครับ เอา ไอ้พวกถามนี่ถามจริงมันมีหินเหรอวะ เซิร์ฟหกสี่ศูนย์มีกิจกรรมตั๋วดำหนึ่งร้อยใบไหมครับ ไม่น่ามีนะ มันหมดแล้วเนาะ พี่บิดมาหกสี่ศูนย์กับผมไหมไม่เอาไก่แจ้ นิวเยดูรี่แกบิดไปเรื่อย หลังๆเริ่มไม่มีอะไรทำแล้วจาน เออจริง ทวัชชัยแม่งพี่บวกบวกไลค์อะไรแม่งไม่มีอะไรทำจริง จี เอ็ม อันนี้ จี เอ็ม ยื่นหน้ามานะ จูนหน่อย จูนหน่อย หากิจกรรมอะไรมาใส่หน่อย มันจะได้มีอะไรอัพคลิป ผมได้ได้ของ เอช พี โจมตีไม่มา สามวันติด สายฟรีทันด้วงกับอัศวินใหม่ครับทันอยู่ เซิร์ฟใหม่มาตอนไหนครับ เปิดทุกวันเสาร์เวลาตีห้านะฮะ เก็บดำไม่หมดก็รอไปหกสี่หนึ่งเลยครับ ห้าสามห้าตลอดไปเล่นมาจะสองปีแล้วครับ เออยังมีคนเล่นเล่นอยู่ไหมเซิร์ฟเวอร์เก่าๆแบบนั้นนะครับ บิดเลยครับไปเล่นหกสี่ศูนย์ราชาเกกี้นักบิด opm ไม่ได้บิดอยู่ยาว เม้นคลิปที่แล้วผมหายเอาเกิดอะไรขึ้นนะกาย ผมเพิ่งกลับไปเล่นได้สองเดือนกว่าเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์หกสามศูนย์อันดับสองร้อยเก้าสิบสายฟรีถือว่าดีไหมครับ ถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยมันต้องอันดับหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปนะครับ <laughs> ผมเก็บแค่ห้าสิบใบเอาแค่หินพัฒนาปีศาจครับ จะทำราชาทะเล ยู อาร์ นะอ้าวแล้วแต่ชอบนะ อยากย้อนเวลาไปลงหกสามสี่กับพี่เลยครับ บอกแล้วว่าพี่เล่นยาวๆ ตอนนั้นน่ะให้โอกาสแล้วว่ามาเล่นด้วยกันก็ไม่ยอมมาเล่นกันนะบิดแล้วสินะอยู่ยาวเว้ย มีร้อยห้าสิบใบกล้าสุ่มเด็กรอตัวใหม่ดีกว่าถูกต้อง ควรจะมีตั๋วหนึ่งร้อยแปดสิบใบถึงสุ่มได้เพราะงั้นนะถ้ามันไม่ได้เนี่ยเราไก่แจ้เลยนะผมบิดยาวเลยเพราะว่าโดนแบนอ้าวจบละ มีราชากับเด็กแล้วควรเอาซอมบี้รีเทิร์นหรือว่าเอาอัศวินดีครับอัศวินดีกว่าขอโค้ดที่ยังใช้ได้ด้วยครับโค้ดอยู่เม้นบนสุดไง ผมเก็บตั๋วดำครบแล้วครับแล้วจะไปเอาอัศวินจากกลหรือเจอกันที่อัศวินเลยชานชัย พี่กิ๊กกี้ครับผมมีลูกแก้วโซนิก ยู อาร์ กับลูกแก้วราชาเทเลลึก ยู อาร์ ผมต้องทำตัวอะไรครับพี่ว่าราชาดีกว่านะกิกกี้บิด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 อะไรฮะซูเปอร์เล็ก ผมซื้อตัวดำหมดแล้วแต่เพชรยังเหลือ ห้าพัน โอ้โห แบ่งมาทางนี้สัก สามพัน เพชรได้ไหมน้องชาย ดูคลิปกิกกี้แล้วได้แต่ของเกลือๆเหมือนเจ้าของคลิปเลยครับบูดมากแก้เคล็ดยังไงก็ไม่ไม่หายเกลือเหมือนกิกกี้ครับจริงพี่เล่นเกมอะไรก็แบบเกลือทุกเกมอะงงจากตัวเองวะเออใครใครช่วยทำให้พี่หลุดพ้นจากความเกลือหน่อยดิ สายฟรีถ้าไม่เก็บตัวดำคือพลาดมากและคือตามคนไม่ทันแน่นอนใช่ หกสามแปดเหรอ พี่ครับระหว่างปู่แฟงกระบองเหล็กอะตอมผมควรเอาตัวไหนดีครับหกสามแปดมีหินสี่อันกระบอง กระบองแน่นอนไอ้นี่เลือกอะตอมเหรอกระบองโหดสุด เอส เอส อาร์ บวกอะ พี่เคยรู้สึกหมดไฟกับเกมนี้ไหมครับบอย หมดไฟบ่อยรอบที่ล้านแปดอะตอนนี้คืออยากเลิกมากแต่อีกใจก็อยากรอสุ่มอัศวิน ยู อาร์ ก่อนก็ลอง challenge ตัวเองอดทนเล่นไปเรื่อยๆดูแล้วกันนะแต่ว่าบ่อยเพราะว่าเกมหลังๆมันไม่ค่อยมีอะไรอัพจริงๆครับแย่แล้วบิด ผมปั้น เอส เอส อาร์ บวกตัวไหนดีระหว่างโบรอสกับราชาทะเลลึกผมปั้นได้แค่หนึ่งตัวไม่ต้องเลือกเลยเนี่ย ราชาทะเลเก่งกว่าเยอะถ้าพี่มีพี่ก็เอานะ ผมได้ราชา ยู อาร์ สองรหัสไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบทั้งสองรหัสดวงดีเกิน บิดไลฟ์แย่มากเกกี้ไม่เคยบิดอยู่ยาวๆวันนี้ไลฟ์หกโมงนะ ผมมีสามคำถามครับผมกลับมาเล่นพี่จำผมได้ไหมโดไปเกือบพันจำได้ดิ ดี ทู บี อ่ะ โปรไฟล์เฟซพี่เด็กหมั่นไส้เลยเข้าที่หัวเข้าที่หน้าเหรอครับเด็กปะแป้งพี่ไว้อันนั้นอะ สามอาวุธสามดาวที่หายไปไหนอยู่นี่ไงอยากโดนว่าเข้าที่หัวเข้าที่หน้ายิ้วน้อง ผมเพิ่งกลับมาเล่นในรอบสามปีไม่ได้ไปเล่นเลยตอนนี้วางแผนจะสุ่มตั๋วดำให้ได้ห้าสิบใบเอาราชา เอส เอส อาร์ มาก่อนโอ้ยไม่ต้องตั๋วดำถ้าจะสุ่มเนี่ยน้องหนึ่งร้อยแปดสิบเลยเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวก็บิดเพราะสู้ใครไม่ได้โอ้ยเมื่อกี้ยังตบอยู่เลยแล้วจะตบแกด้วยหืม ไก่แจ้เก็บตั๋วดำไม่ทันทำไงดี <laughs> บิดสิครับรอแล้ว ผมควรเอาอัศวินจากกล ยู อาร์ หรือว่าราชาทะเล ยู อาร์ ดีครับหกสามหกเอ่อพี่ว่านะเอาอัศวินจากกลดีกว่าเพราะว่าราชาทะเล return อ่ะมันพี่ว่ามันเก่าไปแล้ว ผมว่าพี่กี้ไม่ทันตั๋วดำสามสิบหกแน่นอนน้องไทยถูกอย่าย้ำพี่ครับผมลองไปหกสี่ศูนย์สายฟรีวันแรกสองทุ่มอันดับสามสิบสองเฮ้ยมันไม่ค่อยมีคนเล่นเหรอ ทำไมอันดับดีจัง พิกก๊อตมาจริงครับแก้ฟุบุกินะเกนะฉันชื่อคิโรโยชิงา อายุสามสิบสามปีอาศัยอยู่ย่านที่พักอาศัยตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองโมริโอยังโสดทำงานที่ห้างคาเมทุกวันจะกลับบ้านก็สองทุ่มไม่สูบบุหรี่แต่ดื่มวอตนิดหน่อยเข้านอนตอนห้าทุ่มฉันต้องนอนวันละแปดชั่วโมงก่อนจะดื่มน้ำอุ่นๆหนึ่งแก้วแล้วก็ยืดเส้นยืดสายยี่สิบนาทีเพื่อผ่อนคลายร่างกายเข้านอนได้หลับสนิทตลอดทั้งคืนฉันตื่นมานอนเหมือนเด็กทารกปราศจากความเหนื่อยล้าและความเครียดต่อร่างกายปกติฉันแต่จะบอกฉันอยากอยู่อย่างสงบไม่ต้องการแข่งขันกับใครและไม่อยากสร้างปัญหาให้ตัวเองปวดหัวหรือสร้างศัตรูจนทำให้นอนไม่หลับนั่นคือทัศนคติที่ฉันมีต่อสังคมและฉันก็รู้ว่ามันจะทำให้ฉันมีความสุขแต่หากต้องลงมือฉันก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะฮะมึงต้องการจะสื่ออะไรคิริโตะ <laughs> อะไรวะน่ะ ไม่ลงคลิปสองวันทรงนี้บิดหกสามสี่เล่นอยู่เฮ้ย ตัวอะไรนะครับผมสงสัยโบรอสเหรอโบรอส ถึงค่าถึงค่าเขียนมิตรแต่ก็คงจะได้มั่นใครไม่รู้อย่าลั่นค่าเขียนกาบเพื่อกีกี้หรือจะมีปัญหามาพูดจาสามหาวรีตามองหูฟังสีอย่าอวดมั่นใจข้าเอ่ยนะจากสุนทรสลาน <laughs> อะไรวะ พี่ครับระหว่างด้วง ยู อาร์ กับพี่ก๊อต ยู อาร์ เอาตัวอะไรดีครับพี่ก๊อตเท่กว่า ในท้าสู้ราชาได้ของทองตอนเวลอะไรครับแปดสิบกว่าปะ ทำไมช่วงเช้าๆขั้นเทพเติมไม่ได้ครับเอ่อเข้าใจว่ามันจะมีการอัปเดตราคานะครับถ้าใครเติมไม่ได้เนี่ยบอกพี่หรือพี่จะไปทักขั้นเทพอีกทีหนึ่งนะทักมาในเฟซพี่ก็ได้ อ่ามีสี่สิบเก้าเท่าของน้องชายพี่เดือนนี้ซื้อแล้ว <laughs> สี่สิบเก้ามึงก็สี่สิบเก้าห้าหกพี่อยากโดนแองเจิลทะลวงตูดไหมครับไก่แจ้แกไก่แจ้ทีน ถ้าผมไม่สุ่มตัวดำหนึ่งร้อยใบเล่นผมจะได้จักรพรรดิเด็กว้ายไอพวกสุ่มเล่นก็ไม่มีดิว้าย ผมเล่นสามเดือนยังไม่เท่าทีมพี่ตอนนี้เลย รู้สึกว่าลอยสายฟรีตัวตึงถ้าเติม support มีวิธีเล่นให้ได้เร็วไหมครับต้องเติมอย่างเดียว พี่กำลังดูเม้นผมอยู่พี่กำลังอ่านเม้นผมอยู่ถ้าพี่อ่านมาถึงตรงนี้แสดงว่าของทองที่พี่จะได้รับก่อนหน้าจะออกป้องกัน ถ้ามีหินกระบองเหล็กกับหินโบรอสผมสุ่มตั๋วแดงหนึ่งร้อยห้าสิบใบ หากกระบองเหล็กสรุปได้ดินสามตัวผมดวงดีไหมครับเฮ้ยกระบองเหล็กเหมือนจะมีเพิ่ม rate มาเดือนพฤษภาคมด้วยนะ ขั้นเทพมีแถมแบงค์เขียวทุกแพ็คไหมครับทุกแพ็คตัวคอตัวต่อไปเป็นตัวอะไรรอลุ้นกันนะพี่ว่าที่แน่ๆเป็นฝั่งปีศาจเพราะว่าจากพระเด็กเป็นฮีโร่เนาะ ทำไมตัวอุอุต้อง skill โหดไม่เข้าใจเลยเออตัวที่มันไม่เท่ skill โหดแต่ว่าพี่พี่ว่าพี่ก๊อตเท่นะ พี่ครับควรจะเอาตัวดำหรือว่าบอมดีครับเซิร์ฟหกสี่ศูนย์เอาดำเท่านั้นถ้าเกิดว่าเล่นยาวๆนะฮะสมาชิกช่องสุดเท่ พี่กี้ทำคลิปสนุกมากครับขอให้ทำทันดำนะครับไม่ทันนะดิประเด็น <laughs> แต่ก็ทนเล่นต่อหกสามห้าตัวดำหนึ่งร้อยห้าสิบใบเสี่ยงราชาได้เกลือแทนที่จะรอเด็กบิดไปหกสี่ศูนย์ดีกว่าไม่ไป ขั้นเทพขึ้นราคาแล้วครับทักไปเตือนเขาทีขาใหญ่เดี๋ยวเขาหาร้านใหม่ไปเติมแทนนะขึ้นเป็นเท่าไหร่อ่ะ พี่ครับผมมีตัวดำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าใบทันด้วงไหมครับทัน ทันเนี่ยโดนกับอูดสามดาวกูเนี่ย พี่ครับผมเพิ่งมาเมื่อกี้เลยวางแผนสุ่ม ยู อาร์ ตัวไหนดีครับถ้าเพิ่งเริ่มเล่นเหรออัศวินขับรถ กิกี้ผมได้ลูกแก้วราชาทะเลแต่ผมไม่มีราชาเดี๋ยวมันจะมีเพิ่ม rate มาเดือนพฤษภานะประมาณสัปดาห์ที่สามพี่ครับถ้าผมจะเข้ารหัสอีกเฟสหนึ่งแต่มันเข้าอีกเฟสหนึ่งให้ควรทำยังไงครับต้อง login ไงแต่ว่าอย่าลืมจดรหัสด้วยนะพี่กี้บอกขั้นเทพให้หน่อยครับเติมเงินไม่เข้าอ่ะเอาเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยต่อจากตู้โบรอสจะเป็นตู้ตัวอะไรเหรอครับจำไม่ได้ว่ะไม่ได้ดูนะหัดไปย้อนดูคลิปดิเข้าที่หัวเข้าที่หน้ายิ้วน้อง